หล่อเข้มดุดันสไตล์ Black Edition สวัสดีค่ะ มาพบกับ Channel YouTube นะคะของเรรินค่ะ Channel YouTube Ford Pro ดี ดี ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มีรถแต่งหล่อๆนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เป็นในรุ่นของ สี่ ประตูยกสูงที่มีฟีเจอร์การใช้งานครบครัน แล้วก็คันนี้ยังพิเศษเพิ่มมากขึ้นด้วยการเพิ่มฟีเจอร์ในเรื่องของเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่มาด้วยค่ะ และรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นในส่วนของ เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ ก่อนจะไปรับชมข้อมูลนะคะ การตกแต่งแล้วก็ข้อมูลตัวรถนะคะ ในเรื่องของสมรรถนะแล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆของเขา ฝากลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใน Channel YouTube ของเรรินค่ะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปการรีวิวนะคะ Next Gen Ford ทุกรุ่นให้ลูกค้าได้ชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ และรุ่นนี้นะคะก็เป็นในรุ่นของตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ที่เป็นรถของครอบครัวใช้ในงานพาณิชย์แล้วก็ รถสำหรับครอบครัวได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูยกสูงนั่นเองค่ะ มากับสีดำนะคะที่เป็นสี Absolute Black นะคะ แล้วก็ยังมีสีอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว Arctic White สี Aluminum Metallic สี Lightning Blue สีน้ำเงินนั่นเอง แล้วก็สีเทา Material โอเค มีให้ลูกค้าได้เลือกกันหลากหลายสีเลยชอบสีไหนก็บอกกันมาได้เลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเป็นการตกแต่งที่คมเข้มมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นการแต่ง ทรง Raptor นั่นเองค่ะ เป็นการแต่งแบบ Black Edition รุ่นนี้เขามากับเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ ในเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ที่มาพร้อมกับกำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรกัน ราคาของเขานะคะ ณ ปัจจุบันอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท แล้วมีการเพิ่มในส่วนของเทคโนโลยีเข้าไปมูลค่าอีก สามหมื่น บาท ที่บวกเข้าไปในราคาตัวรถ ติดตั้งจากโรงงานในเรื่องของเทคโนโลยีการขับขี่เข้าไปนะคะ ก็จะเป็นราคาที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท กันนะคะ สามารถที่จะ รวมในราคาตัวรถแล้วก็จัดในราคาของการจัดไฟแนนซ์โปรโมชั่นได้เลยค่ะ และยังมีรุ่นของเกียร์ธรรมดาอีกนะคะ ที่เป็นเกียร์ หก สปีดนั่นเองค่ะ มากับราคา เก้าแสนสี่พัน บาทณ ปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะคะ ที่เราตกแต่งไปนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ เรามีการแต่งในส่วนของกระจังหน้าที่เป็นทรง วี หก ทรง Raptor นั่นเอง ฟอนต์ตัวอักษร Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ เราใช้เป็น สีดำ นะคะ สีดำคมเข้มให้แบบนี้เลยเป็นแบบดำด้านนะคะ แล้วก็เห็นไฟนะคะที่เป็นไฟ บนกระจังแบบนี้เป็นไฟสิวเล็กแสงสีส้มให้แบบนี้ติดพร้อมกับ ไฟ Daylight ที่เป็นโคมไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดไฟ Ford แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี โคมโปรเจคเตอร์ ให้แสงสว่างเป็นสีขาวชัดเจนนะคะ ส่องสว่างได้ไกล แล้วก็มาพร้อมกับ ไฟ Daylight ที่เป็นรูป C-Clamp ให้แบบนี้เลยนะคะ จะติดสวยมากๆเลย แล้วก็ใส่ชุดครอบนะคะ สีดำด้านเข้าไปนะคะ คมเข้มแบบนี้เลย แล้วกันชนด้านหน้าค่ะ ก็เป็นกันชนที่เป็นชุดแต่งทรงแรปเตอร์ในรุ่นของชุด Y นั่นเองค่ะ ที่เป็นชื่อของชุดแต่งของเขานะคะ เขามาพร้อมกับ ชุดกันชนด้านหน้าแล้วก็พร้อมคิ้วล้อให้ทั้งสี่ล้อที่เป็นทรงแรปเตอร์นั่นเอง รุ่นนี้เราจะมีความ อเนกประสงค์การใช้งานของลูกค้าด้วยตะขอลากจูงให้หนึ่งด้านแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะสามารถลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตันกันเลยทีเดียว เพราะว่าเราใช้การยึดนะคะ ตัวหูลากนะคะ เข้ากับตัวแชสซีตัวรถนั่นเอง และ ในการเพิ่มเทคโนโลยีนะคะ ช่วยเหลือการขับขี่นะคะ ในมูลค่า สามหมื่น บาท ก็คือการเพิ่มชุดเซ็นเซอร์ด้านหน้าเข้าไปให้ทั้งหมด สี่ จุดด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง สี่ จุด ในเรื่องของเทคโนโลยีเพิ่มนะคะ การขับขี่นั่นเอง ชุดไฟตัดหมอกค่ะ ก็มีมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ซึ่งการทำงานของเขานะคะ จะติดการตามการเลี้ยวของพวงมาลัยนะคะ เลี้ยวด้านซ้ายติดด้านซ้าย เลี้ยวด้านขวาติดด้านขวานั่นเอง ก็จะเป็นการติดนะคะ ให้ส่องสว่างในการใช้งานค่ะ ค่ะ แล้วก็ด้านข้างนี่เลยค่ะ ชุดครอบวาย ที่มาทั้งเซตนะคะ ชุดแต่งชุดวายนะคะ ก็จะมีคิ้วล้อให้แบบนี้ทั้งสี่ล้อ การติดตั้งเราใช้นะคะ ยางติดแนบกับตัวรถยิงกิ๊บเข้าไปไม่เจาะไม่ทำลายตัวถังให้แบบนี้เลย ทรงขนาด หก นิ้วสีดำด้าน แล้วก็หล่อมาด้วยชุดแม็กนะคะ ที่เป็น แม็กลายแวมไพร์ให้แบบนี้เลยนะคะ วงรอบขนาด ยี่สิบ นิ้วกันไปเลย มาพร้อมกับยางที่เป็นยาง COSMIS Tires นะคะ เป็นยาง Raptor เอ ที นั่นเอง All Terrain ในไซส์ยางที่ สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะมีความร้นนิดๆด้วย ออฟเซตตัว แม็กนะคะ ที่มีตัว ออฟเซตลึกลบ สิบแปด นั่นเอง แล้วก็มีการยกในส่วนของ ชุดปีกนกนะคะ ให้มีความโฟความสูงในการเลี้ยวนั่นเองค่ะ ให้ สอง นิ้วหรือว่ารองก้อนเพิ่มขึ้น เพราะว่าช่วงล่างช่วงล่างด้านหน้าของเจ้า เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เขามากับปีกนกอิสระ สอง ชั้นนะคะ เป็น Double Wishbone นะคะ พร้อมเหล็กกันโคลงแล้วก็คอยสปริงนั่นเอง นี่คือสัญลักษณ์ของเจ้า เครื่องยนต์นะคะคำว่าเทอร์โบก็คือรุ่นนี้เขาจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเอง กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ถ้ารถสีไหนกระจกมองข้างนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเอง ไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็ความกว้างของกระจกมองข้างนะคะ จะมีความกว้างนะคะทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็น การขับขี่ความปลอดภัยนะคะ เพิ่มความชัดเจนในการมองเห็นนั่นเองค่ะ เบ้ารองมือเปิดประตูนะคะ ฝาถังครอบน้ำมันนะคะ จะเป็นสีดำด้านให้ทั้งหมดเลย ตัวนี้นะคะเน้นความเป็น Black Edition นั่นเอง ช่วงล่างด้านหลังค่ะ เขามาพร้อมกับช็อคอัพที่เป็นช็อคอัพแบบ twin tube นะคะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที มาพร้อมกับแหนบแหนบซ้อนให้ถึง สี่ ชั้น นั่นคือในเรื่องของการรองรับน้ำหนักนะคะ ในเรื่องของการบรรทุกตัวนี้นะคะ ก็จะบรรทุกได้เกือบ หนึ่งจุดสาม ตันกันเลยทีเดียวในเรื่องของกระบะท้าย เพราะว่ากระบะท้ายเรามีความกว้างนะคะ ความจุในด้านของการบรรทุกของนะคะ ให้แบบนี้เลย ใส่ liner ให้พร้อมนะคะ ตัวนี้ความจุด้านหลังนะคะ มีมากขึ้นเพราะว่าระยะฐานล้อเราปรับให้มีความกว้างมากขึ้นจากรุ่นเดิมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ถึง ห้าสิบ มิลลิเมตรกันเลยค่ะ จากโรงงานเราให้มานะคะ พวกขอบชิ้นขอบ กระบะนะคะ มีมาให้นะคะ ทุกด้านเลย แล้วก็มีในเรื่องของการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเส้นไม้บรรทัด C-clamp นะคะ จุดยึดงานไม้มีให้ครบเลย ไฟท้ายตัวนี้เราอัปเกรดให้ใหม่นะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ทรง Wildtrak นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นการต่อชุดโคมทั้งชุดนะคะ ไม่ตัดไม่ต่อชุดสายไฟนะคะ เป็นการเสียบปลั๊กตรงรุ่นนั่นเองค่ะ โลโก้ฟอร์ดด้านหลังค่ะ เรามาพร้อมกับกล้องถอยจอดนะคะ ที่มีติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ เป็นโลโก้ที่ซ่อนตัวกล้องไว้ใต้โลโก้ให้แบบนี้ อันนี้ติดตั้งให้จากโรงงาน ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ขอบฝาท้ายให้แบบนี้ กันชนท้ายค่ะ ตัวนี้กันชนท้ายของเขา มาจากโรงงานให้นี่เลยค่ะ จุดเซ็นเซอร์นะคะ จะเห็นว่ารุ่นนี้ เราจะเพิ่มแพ็กเกจเข้าไปนะคะ ถึงได้เซ็นเซอร์กะระยะสัญญาณถอยจอดให้เพิ่มเติม ตรงนี้มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะคะ แล้วก็ส่วนเว้าในการขึ้นท้ายกระบะมีให้ลูกค้าได้ใช้งานอย่างคล่องตัวนั่นเอง บันไดเหยียบข้างขึ้นกระบะท้ายก็มีมาให้ครบเลยค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของห้องโดยสารนะคะ ภายในตัวรถ ตัว รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ หก สปีด เขามาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หน้าจอนะคะ ที่จะให้ในด้านของการมองหรือว่าการใช้งานได้อย่างชัดเจนนั่นคือจอดิจิตอลนะคะ แบบสีสี่สีให้แบบนี้เลยนะคะ มีมัลติฟังก์ชันให้นะคะ ด้านซ้ายแล้วก็มีระบบ cruise control ให้ด้านขวาเพิ่มเสียงลดเสียงควบคุมนะคะ หน้าจอข้อมูลการขับขี่ แล้วก็หน้าจอกลางค่ะ เป็นหน้าจอ multi-touch นะคะ ในเรื่องของ การใช้งานไม่ว่าจะเป็นการรองรับ การเชื่อมต่อ ระบบ Ford Pass Connect นะคะ การดูเมนูการตั้งค่าต่างๆของตัวรถนะคะ ใช้ เชื่อมผ่านแล้วก็ Connect สื่อสารกับโทรศัพท์มือถือได้เลยในแอปพลิเคชัน Ford Pass Connect นั่นเองนะคะ ระบบแอร์เราเป็นระบบแอร์อิสระแยกปุ่มปรับซ้ายขวาได้ปรับทั้งบนหน้าจอได้ทัชสกรีนได้แล้วก็หมุนปรับได้นะคะ มีระบบความปลอดภัยเชื่อมอยู่ในหน้าจอซึ่งเรามีกันมาแต่เนิ่นนานนั่นคือ Emergency Assistance ระบบโทรฉุกเฉินนั่นเอง เวลาลูกค้าเชื่อมต่อกับมือถือนะคะ ระบบสามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังหน่วยแพทย์ฉุกเฉินกรณีเกิดอุบัติเหตุได้อย่าง คล่องตัวแล้วก็รวดเร็วเลยค่ะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยภายในตัวรถให้ถึง หก ตำแหน่ง ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะคะ แล้วก็มี Select Mode ในการใช้เกียร์ธรรมดา แท่น Wireless Charge นะคะ ช่องต่อ ยู เอส บี มีให้ทั้ง Type A แล้วก็ Type C เลย กระจกมองหลังนะคะ มาพร้อมกับจุดเชื่อมต่อช่องต่อ ยู เอส บี ให้นะคะ เพดานภายในค่ะมากับสีเบรดนะคะ ที่ทำให้ห้องโดยสารดูกว้างดูโปร่งโล่ง เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้า เกรดพิเศษสำหรับตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ที่จะไม่ซึมน้ำเร็วนะคะ ไม่กักเก็บฝุ่นนะคะ ตัวนี้ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยค่ะ มากับการปรับนะคะ ตำแหน่งที่นั่งถึง หก ทิศทางเลย นะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที แล้วก็ส่วนเทคโนโลยีเสริมเข้าไปนอกจากเซ็นเซอร์ด้านหน้ากับด้านหลังแล้วเรายังมีระบบไฟหน้านะคะ ที่จะสามารถทำงานแบบอัตโนมัติแล้วก็อัจฉริยะด้วยมีการเปิดปิดแล้วก็ไฟสูงต่ำให้แบบอัตโนมัติด้วยนะคะ มีระบบควบคุมตัวรถให้อยู่ในช่องเลนหรือว่า lane keeping นั่นเองค่ะ ในระบบของเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ แล้วก็ระบบป้องกันรถเบี่ยงออกนอกเลน แล้วนอกจากนี้ตัวสมรรถนะตัวรถนะคะเขายังมาพร้อมกับระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบ traction control นะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบ อาร์ โอ เอ็ม ระบบลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำนั่นเองค่ะ มากันเต็มๆพิกัดฟีเจอร์ครบครันแบบนี้นะคะ กับราคาของเขานะคะ ตัวนี้รวมแพ็กเกจเข้าไปแล้ว เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามเรรินได้ ช่องทางติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง เก้า สี่ เก้า สาม สอง ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code ลิงก์ใต้คลิปนี้เรรินทิ้งไว้ให้นะคะ มาพูดคุยปรึกษากัน เรรินค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดพระนครมอเตอร์ สาขาเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่การันตียอดขายนะคะ ในปีที่ผ่านมาเป็นครองแชมป์เป็นอันดับหนึ่งของฟอร์ดประเทศไทยค่ะ รับรองค่ะ ลูกค้าไม่ผิดหวังสำหรับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วยังไงกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ แล้วจะไม่พลาดในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ